มาแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ ทักทายเลย โอ้ย ข่อยอยากฮู้อยู่แล้ว เจ้าบ่ตอบแชทข่อยเลย อันข่อยทักถามแชทเจ้าไป
เห็นอยู่แต่ว่ายังไม่ได้แบบ ไม่ได้ตอบนะ มัน
ก็ตอบให้พี่แน่ พี่ก็อยากฮู้ พี่ก็อยากมา
ก็มาตัวต่อตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋ม
เจ้าของช่องเขายืนอยู่นี่
ว้า อันนี้เจ้าของช่องพี่น้อง กอดแต่ตุ๊กตาหมาเด้สู
แต่อันนี้จะเรียกว่าขี้หมา
<laughs> วันนี้มาสดใสมาก <laughs> สวัสดีค่ะ หาเต็นท์ผู้ใดบอกได้เด้อค่ะ ถามได้ค่ะ แม่นค่ะ น้องฮักแพงค่ะ อีพ่อเหรียญอยู่ฝั่งคุณเด้อค่ะ อยู่ครัว
ได้ขึ้นแม่ติ๋ม
<laughs>
กันบอก ยังไงก็ต้องเจอกันแท้นะเวที
เจอกันแท้แม่
เพิ่นไปแอบไปนอนแล้วเพิ่นก็ได้ฝันได้เลขได้เบอร์ เพิ่นก็มาบอกพี่ๆ นะจ๊ะนี่ นอนเต็มอิ่มบ่มื้อนี้ แม่แหม่มว่าจังได๋ นอนเต็มอิ่มบ่มื้อนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ฮะ
เอาแม่จอนซื้อกล้องให้ลูกเนี่ย
หนูบ่กินเด้นี่ ข้าวขี้เกียจนี่ ถ้าบอกน้อยๆ ไป
เอามา ใส่เกียมา ติดตามอยู่ด้วย
ให้พี่จอนพี่บ่ได้ของช่องบ่
เขากินข้าวอิ่ม
เขาคุยกันจังไหนอ่ะ
แค่นี้ เอาปากมันไปกินข้าวแล้วเป็น
กำลังกินอยู่ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน แป๊บเดียว
แม่ระวังกดอะไรนะ
อะไร
<laughs>
เก่า อันนี้มันกินได้ใช่ไหมตกลง
นี่อยู่บ้านนี่ให้บ่ลูก
ยิ้มหนึ่งแมตช์ <laughs> มื้อนี้มาในธีมสดชื่น มื้ออื่นก็ได้สดชื่น เพราะว่าเล่นร้อยเอ็ดสามมื้อเนาะแม่
มันเป็นแนวกินบ่ล่ะ
สูบสูบแม่มันแตก
สูบ อย่าไปหากินทั่วทีปหลาย ไปตะปวดแข้ว
เฮ็ดอีหยังซั่นเด้ สิมาสูบลูกโป่งยังมาสิแตกใส่ข่อย หมาเขาจะ หมาข่อยเลยจะตกใจซั่นเด้
ใส่อันนั้นแม่ ใส่ปากดูดแม่ มันสิได้ขยายปอด
อุ้ยหอมข้าว หิวข้าว ไปกินข้าวกันไหม
เออ มันมีร้านกับข้าวอยู่ข้างหลัง
ไปค่ะ ไป
พี่น้องคลิปนี้เอาไว้สนิทค่ะ เบิ่งต่อคลิปหน้าเลยค่ะ
<laughs>
จะมาบ่อยากกินนำแท้เนาะเขา
ฮั่นเด้ เออ เพิ่นชอบเนาะ เพิ่นได้หมาน้อยที่ถึกใจ
พอแล้วเด้อพ่อ หนูบ่เอาแล้ว
<laughs> จนได้สาวาพอ
จ้า
แม่ไปกินข้าวกันปะ
กินข้าวมาแล้วยังแม่ ยังไม่กินข้าวมาใช่ไหม
แม่น แต่ว่าหนูบ่ทันหิวเลย จังได๋วะ
คันหิวก็อย่าฟ้าวกินแล้ว เรามีตามสั่งอยู่ เฮาหิวก็ยังไปสั่งเอาก็ได้ เนี่ยมันสั่งตลอด ไปช่วงนี้คนกำลังกินหลายก็จะได้ซ่าอีก ถ้าเฮาหิวยังไปสั่งเอา ช่วงเขาขึ้นคอนเสิร์ตก็ยังสั่งก็ได้ แม่น
บ่ หนูบ่ทันได้
นี่ช่วงนี้ช่วงคนเข้านะ คนสั่งหลาย ช่วงเราว่างเราจังเฮ็ดพิถีพิถัน ช่วงเราว่างนั่น ช่วงฟ้าวเราเฮ็ดเร็ว
ช่วงนั้น
ช่วงคอนเสิร์ต แม่น กินแล้วก็
เป็นลบก่อนพอดี
สายตาคนเจ้าชู้
อย่าปิดปาก
สายตาคนเจ้าชู้
ให้เอ็นดูโดนหลอกง่าย อันตรายรอบด้าน
นั่นแหละลูก ลูกขยี้บัด
เสียงม่วน
อันตรายรอบด้าน
อันตรายรอบด้าน อันตรายรอบด้าน นั่นแหละ
เอาคูเปอร์ คูเปอร์ มาปอมแปม เอ้า คือซอดเข้ามาในเต็นท์นี่สิดิ เออ บ่ หาแม่เพิ่น
แม่บ่ได้เนี่ย แม่ก็สิได้ทำ
ไปแม่เนี่ย
เดี๋ยวเรามีการบ้านกัน
แต่ว่า แต่เมื่อกี้ร้องเพราะมากเลย
มันหลงเจ้าบ่แม่นมันหัวติ
นี่มันคอยว่า มันสิว่ามันพอคักๆ แม่น คือกันเนาะ หน้าตาคล้ายๆ กัน พ่อปุ้ยกัน
นี่เราขาวกว่านะ
แม่น
ว่ากันเป็นแฟน ว่ากันเป็นแฟนอาย ว่ากันเป็นแฟนอาย เกิดชาติใหม่ยังเบิดสี เกิดชาติใหม่ยังเบิดสี แต่หัวใจบ่เศร้าคิด
คิดฮอดคนมีเจ้าของแล้ว
น่ารัก
เจ้าของ
มึงสูงนี่เป็นตาสั่นไหมแม่
เจ้าของแล้ว
คิดฮอดแววหางตา คิดฮอดคำ คิดฮอดคำว่าฮัก คิดฮอดคำว่า คิดฮอดคำว่าฮัก
ไปกินข้าวก่อนครับ
เราก็จะมีพลัง
เพื่อสีพลังดิ ไปกินข้าวก่อนปะแม่มาเนี่ย
มันต้องมีลูกขยี้ด้วยลูก ลูกขยี้ ลูกสูบลูก เดี๋ยวอันนี้เทียนให้กับพ่ออาทิตย์
เดี๋ยวเหลืออีกนาทีเดียว
ป้อนซะก่อนละ
มา มา ป้อนซะก่อน มาป้อน มาล้ำใส่ มาเฮ็ดหยังใส่
ป้อน เร็วๆ ป้อน อีกนาทีเดียว ป้อนซะก่อน เอาเป่าลูกโป่งกัน
เอาปากเป่ากันน่ะล่ะ มันสิได้ขยาย
นั่นละหูมันสิดับอะ
ฮะ
หูดับ
มันหูอื้อบ่คะ
เออ มันหูอื้อ
ลูกโป่งอย่างคือแสบค่ะ
เอามาไว้ก่อนได้บ่
มันนัวเดี๋ยว
ไปเอามาพี่จอนนั่น ไปเอามาแม่จอนมาอุ้มไป
มาแม่จอนเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นเข้าไปนอนแล้ว อันนี้มาพี่ปอมแปมนั่น นั่น ตัวนั้นว่าหันย่างเข้าไปหาอยู่ เพิ่นแหน่มึงแม่กับพ่อเพิ่น
แม่ไปเบิ่งคลิปแม่ คลิปอันที่ว่าหมาตัวนั้นมันท้องแม่
โอ้ อันที่ว่าเขาน้ำฮ้อนราด
เอาน้ำฮ้อนมาลวก
เขาแจ้งความ
มันลักกินขนม
แม่น แต่เลียตูนแม่ ข้อยบ่กล้าเบิ่งเลย ดังแฮง คลิปนี้ดังมาก ตอนนี้กำลังเป็นคดีกันตอนเนี้ย
จนเสือกหลุดแม่
เดี๋ยวนี้เขามีอันเอียงก่อ
พรบคุ้มครองสัตว์
ครบแล้วอ่ะ
เห็นแล้วมันใจอันนั้น
ก็ได้เจ้าของใหม่แล้ว
อันบ่แม่นอันนั้นมาบูหมูกระทะบ่เอาไปอยู่ตอนนี้ล่าสุด
แม่นบ่
แม่น
ไป
เพิ่นมักหมาคัก โอ๊ย ถ่าอยู่เด้อว่าตัวใดนั่นน่ะ ทักแชทเข้าหาแหน่เด้อ ข้อยบ่ได้ว่าข้อยซื้ออยู่แล้ว บ่ถือบ่ถือข้อยก็บ่ว่า
มันเป็นแบบแล้วแต่มักแหมค่ะ
มันบอกว่าอีกตัวหนึ่งมันจำบ่ได้แหม
มันคือมันสิเป็นจังซั่นล่ะแม่
ข้อยสิให้เจ้าหาตัวใส่เด้อ นางให้ซ้ำนั่นแม่นบ่ ตัวที่สามเด้อ ให้เจ้าเอาต่อเด้อ จัดมันเลย 589 เฮา
เอ้า เจ้าก็คิดคือข่อยแม่
เลขประจำตัวของนางคือเก่าไง
นั่นก็บอกข่อยแต่มื้อนั้นแล้ว เรียกตัวนี้ล่ะที่มาบอกพี่ใช่ไหม ก็ตัวนี้แหละ บอกหนูตัวนี้เลย
นางจำบ่ได้ไง
สรุปคือไปนอนก็ตัวนี้ใช่ไหม นอนเมื่อวานก็ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เลยบ่แม่
อันใด
ตัวที่ว่าเล่นบ่
นางซื้อของนาง
ไม่ อุ้ย เว้าแล้วคุณลูกพี่น้อง สู่ฟัง
58
เลขตัวนี้นางบอกข่อยมื้อที่ว่าเจ้าฝันมื้อเฮาอยู่กรุงเทพฯนั่น นางก็เลยบอกข่อยว่า แม่ฝันตัวนี้แหละพี่ ตัวนี้แหละ นางบอกข่อยตัวนี้แล้ว
บอกว่าตัวที่สามนางคลับคล้ายคลับคลาแม่หนู
ก็ตัวนี้แหละ
เก้าอีกไง
589 598 ประมาณนี้ กลับไปกลับมาเนาะ 5995 ก็เลขพญานาค กับเพิ่นฝันเกี่ยวพญานาคอยู่แล้วพี่น้อง บัดนี้ก็ 92 กับพญานาคเนาะ แม่นพระเลย แม่นพระมันบ่
พระสององค์
พระสององค์
บอกกับนางนั่นว่าสองมื้อ ถึงมื้อของนาง แล้วก็อหย่างนะ เพิ่นบอกนางว่า นางเป็นพญานาค เอาแม่บ่ไปเด้หัว ให้แม่ก็เว้าในคลิป
หาหยัง
ก็เว้าใส่คลิปตัวเนาะ
เว้าโลด แม่น เออ
เอาดราม่าอีหยังเนาะ เว้าในทางที่แบบว่า
อันเว้าสู่ฟังเนาะ พี่น้อง บ่มีหยังดอกค่ะ
ก็บ่ให้ดราม่าเนาะ เอาไปอีกแล้ว
ไปกินข้าว มันจะได้มีเสียงร้องเพลง <laughs> ไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่น้อยเพิ่นไปกินข้าวค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ